ไปต่อกันที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง จัดแสดงผลงานประติมากรรมไทยและงานจิตรกรรมไทยของนักศึกษาหลักสูตรศิลปะไทยโบราณช่าง10หมู่ค่ะ นางขวัญใจปัญญาชุนผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณว่ากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเยี่ยมชมนิทรรศการพร้อมทั้งให้ข้อคิดเห็นและสร้างแรงบันดาลใจในการต่อยอดผลงานของนักศึกษาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปะไทยโบราณที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในกิจกรรมการแสดงผลงานของนักศึกษาหลักสูตรศิลปะไทยโบราณช่าง10หมู่ หมู่ช่างปั้นงานประติมากรรมไทยและหมู่ช่างเขียนงานจิตรกรรมไทยซึ่งจัดแสดงผลงานระหว่างวันที่ 4-6 กันยายน 2567 สำหรับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังหรือศกภ.วิทยาลัยในวังเป็นสถานศึกษาในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการโดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการศึกษาต่อเนื่องด้านศิลปะไทยโบราณช่าง10หมู่และศิลปะวัฒนธรรมไทยเพื่อสืบสานงานศิลป์ให้คงอยู่คู่สังคมไทยดังนั้นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปะไทยจึงได้จัดแสดงผลงานของนักศึกษาหลักสูตรศิลปะไทยโบราณช่าง10หมู่ในครั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงผลงานเกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอีกทั้งผลงานดังกล่าวยังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาในอนาคต นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจในงานศิลปะไทยโบราณได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดงานศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณช่าง10หมู่ให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมผลงานประติมากรรมไทยและงานจิตรกรรมไทยของนักศึกษาได้ระหว่างวันที่ 4-6 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังศาลายาค่ะ